เมฆนะสีเมฆจะนิ่งๆไว้นะ ดูนะวิถีของเขานี่แหละค่ะ วิถีของนกปากห่าง ถ้าเขาอพยพจะน้อยลงละ เขาก็จะเลยจะหาน้อยลง ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปให้ค่ะ เขาจะมาหากินปูปลาหอยนะคะ นี่เขามาตัวเดียว เขาก็หากินได้สบายเลยนะคะ ดูจ้ะ เขาจะมาหากินปูปลาหอยนะคะ นี่เขามาตัวเดียว เขาก็หากินได้สบายเลยนะคะ ดูจ้ะ เท่าไหร่แอบถ่ายเขานะคะ มาละค่ะ มาละ เดินมาดูสิเขาจะมาทางไหนสีเมฆจะนิ่งๆเงียบๆอยู่ตรงนี้นะ ดูนะ ดูนะ อย่าแรงนะ เดี๋ยวเขาจะไปออกก่อน มีขยับไปขยับมาแถวนี้ละค่ะ โชคดีจริงๆที่เห็นนะคะ บรรยากาศแบบนี้หายากมากที่จะจับตัวนกได้ ยกมานะ เขาจะมีเยอะค่ะ อย่างน้อยเป็นยี่สิบสามสิบตัว แต่ช่วงนี้สีเมฆจะเห็นทีละตัวสองตัวแบบนี้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าอาหารถ้าไม่ซูมจะไม่ได้อะไรเลย นี่เขาเดินมา เขาหาปูหาปลาหาอะไรไม่ทราบนะคะ ลองดูนะ ว่าจะได้สักเท่าไหร่คะ ดูเขาเดิน ดูเขาเดินค่ะ เขาจะเดินไปทางยกมานะ เขาจะมีเยอะค่ะ อย่างน้อยเป็นยี่สิบสามสิบตัว แต่ช่วงนี้สีเมฆจะเห็นทีละตัวสองตัวแบบนี้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าอาหารยกมานะ เขาจะมีเยอะค่ะ อย่างน้อยเป็นยี่สิบสามสิบตัว แต่ช่วงนี้สีเมฆจะเห็นทีละตัวสองตัวแบบนี้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าอาหาร ได้งั้นสีเมฆขอเก็บจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ เขาก็เลยไม่อยู่รวมตัวกันเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเขาอยู่รวมตัวกันเยอะอาหารจะไม่พอกิน จะต้องแย่งกันป่า สีเมฆก็ได้ประโยชน์จากการเก็บคลิปเขาแน่แน่เห็นไหมคะ ดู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 เขาเดิน เขาอาจจะเข้ามาใกล้สิ เขาก็เลยไม่อยู่รวมตัวกันเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเขาอยู่รวมตัวกันเยอะอาหารจะไม่พอกิน จะต้องแย่งกัน เชอรี่นี่จะกินต้นข้าว แต่ถ้ามีนกนกปากห่างนี่หอยเชอรี่จะ ดูนะดูนะ อย่าแรงนะ เดี๋ยวเขาจะไปออกก่อน สีเมฆก็พยายาม ขยับไปขยับมานิดหนึ่งนะคะ กลัวไม่ได้ลูกเขาเนาะนี่ ดูค่ะดูเชอรี่นี่จะกินต้นข้าว แต่ถ้ามีนกนกปากห่างนี่หอยเชอรี่จะไหลแอบถ่ายเขานะคะ มาละค่ะ มาละ เดินมาดูสิเขาจะมาทางไหนสีเมฆจะนิ่งๆเงียบๆอยู่ตรงนี้นะ ดูดู เขาก็เดินไปเดินมาแถวนี้ละจ้ะ ดูเขานะเขาไม่เห็นสีเมฆหรอก สีเมฆอยู่ที่บ้านสีเมฆขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปให้ค่ะขยับไปขยับมาแถวนี้ละค่ะ โชคดีจริงๆที่เห็นนะคะ บรรยากาศแบบนี้หายากมากที่จะจับตัวนกได้ ถ้าไม่ซูมจะไม่ได้อะไรเลย นี่เขาเดินมา เขาหาปูหาปลาหาอะไรไม่ทราบนะคะลองดูนะ ว่าจะได้สักเท่า พูดดังก็ไม่ได้ สีเมฆก็พยายาม ขยับไปขยับมานิดหนึ่งนะคะ กลัวไม่ได้ลูกเขาเนาะนี่ ดูเขาดู ดูเขาถ้าเขาเห็นสีเมฆเดี๋ยวปุ๊บเขาก็จะหนีเลย นี่ก็ส่งเป็น เอะนกปากห่างนี่จะกำจัดหอยเชอรี่ได้ดีมากเลยค่ะ เขาจะช่วยกำจัดหอยได้ดีมากเลยนะคะ ดูนะคะก็เก็บแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะไปไหนหรือเปล่า เนาะรอดูนะรอดูว่าเขาจะบินไหม อยากให้เขาบินเนาะสวยดู เราแอบถ่ายนะเนี่ยเขาเดินมาละ เงียบเงียบหน่อยนะเงียบหน่อยนะ ดูดูดูเขาดูเขา นี่ซูมเอานะคะขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปให้ค่ะอ่านเขาปล่อยเขาเงียบเงียบอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่สีเมฆก็ได้ละนี่ได้คลิปยาวเลยเห็นไหมคะ ได้ทั้งเขาได้กินหอยปูเชอรี่นี่จะกินต้นข้าว แต่ถ้ามีนกนกปากห่างนี่หอยเชอรี่จะก็เก็บแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะไปไหนหรือเปล่า เนาะรอดูนะรอดูว่าเขาจะบินไหม อยากให้เขาบินเนาะสวยยกมานะเขาจะมีเยอะค่ะ อย่างน้อยเป็นยี่สิบสามสิบตัว แต่ช่วงนี้สีเมฆจะเห็นทีละตัวสองตัวแบบนี้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าอาหารนะเขาจะหนี นี่เขาได้อะไรดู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  นกนี้เขาจะกินหอยไอ้นั้นเยอะมากเลยนะคะหอยอะไรนะหอยเชอรี่ หอยจะน้อยลงละ เขาก็จะเลยจะหาน้อยลง ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปให้ค่ะขยับไปขยับมาแถวนี้ละค่ะ โชคดีจริงๆที่เห็นนะคะ บรรยากาศแบบนี้หายากมากที่จะจับตัวนกได้ค่ะ ได้งั้นสีเมฆขอเก็บจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ดูเขาถ้าเขาเห็นสีเมฆเดี๋ยวปุ๊บเขาก็จะหนีเลย นี่ก็ส่งถ้าไม่ซูมจะไม่ได้อะไรเลย นี่เขาเดินมา เขาหาปูหาปลาหาอะไรไม่ทราบนะคะลองดูนะ ว่าจะได้สักเท่าไหร่เขาปล่อยเขาเงียบๆอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่สีเมฆก็ได้ละนี่ได้คลิปยาวเลยเห็นไหมคะ ได้ทั้งเขาได้กินหอยปูนะเขาจะหนี นี่เขาได้อะไรดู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  นกนี้เขาจะกินหอยไอ้นั้นเยอะมากเลยนะคะหอยอะไรนะหอยเชอรี่ หอย สีเมฆก็พยายาม ขยับไปขยับมานิดหนึ่งนะคะ กลัวไม่ได้ลูกเขาเนาะนี่ ดูค่ะดูตาลเขาปล่อยเขาเงียบๆอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่สีเมฆก็ได้ละได้คลิปยาวเลยเห็นไหมคะ ได้ทั้งเขาได้กินหอยปุ๊บ ดูนะดูนะ อย่าแรงนะเดี๋ยวเขาจะไปก่อนอันจะน้อยลงละ เขาก็จะเลยจะหาน้อยลง เขาก็เลยไม่อยู่รวมตัวกันเยอะนะคะเพราะว่าถ้าเขาอยู่รวมตัวกันเยอะอาหารจะไม่พอกินจะต้องแย่งกันขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปให้ค่ะเชอรี่นี่จะกินต้นข้าว แต่ถ้ามีนกนกปากห่างนี่หอยเชอรี่จะเมฆนะสีเมฆจะนิ่งๆไว้นะ ดูนะวิถีของเขานี่แหละค่ะ วิถีของนกปากห่าง ถ้าเขาอพยพนะเขาจะหนี นี่เขาได้อะไรดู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  นกนี้เขาจะกินหอยไอ้นั้นเยอะมากเลยนะคะหอยอะไรนะหอยเชอรี่ หอยขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปให้ค่ะอันจะน้อยลงละ เขาก็จะเลยจะหาน้อยลง ดูเขาถ้าเขาเห็นสีเมฆเดี๋ยวปุ๊บเขาก็จะหนีเลย นี่ก็ส่งเชอรี่นี่จะกินต้นข้าว แต่ถ้ามีนกนกปากห่างนี่หอยเชอรี่จะปะ ได้งั้นสีเมฆขอเก็บจบคลิปนี้แค่นี้นะคะตาลเขาปล่อยเขาเงียบๆอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่สีเมฆก็ได้ละได้คลิปยาวเลยเห็นไหมคะ ได้ทั้งเขาได้กินหอยปูไปแล้วเห็นไหมคะเห็นไหมละไปละเห็นไหมสวยนะนี่ ลงตรงนู้นอีกละอ้าวเดินตรงนู้นอีกละ งั้นสีเมฆก็โตอีกนิดนะ จะได้ตัวเขาเห็นชัดๆเนาะนี่ สีเมฆยืนนิ่งๆนะจะได้เป็นคลิปยาวเลยนะ ดูเขาถ้าเขาเห็นสีเมฆเดี๋ยวปุ๊บเขาก็จะหนีเลย นี่ก็สงสัย เดี๋ยวเขาจะไปก่อนที่เราเห็น นี่แอบดูแอบดูแอบดู สีเมฆจะเงียบหน่อยนะคะให้ดูแต่ภาพนะกัน ตอนนี้เขาก็เลยมาเดี่ยวค่ะ เดี๋ยวถ้าเย็นเขาก็จะกลับหาเพื่อนเขาเหมือนกันนะคะ นี่แหละเช้าเขาก็จะออกเย็นขนาด เขาก็เลยไม่อยู่รวมตัวกันเยอะนะคะเพราะว่าถ้าเขาอยู่รวมตัวกันเยอะอาหารจะไม่พอกินจะต้องแย่งกันดูเขาถ้าเขาเห็นสีเมฆเดี๋ยวปุ๊บเขาก็จะหนีเลย นี่ก็สงสารเขาปล่อยเขาเงียบๆอยู่ตรงนี้เลยนะ นี่สีเมฆก็ได้ละได้คลิปยาวเลยเห็นไหมคะ ได้ทั้งเขาได้กินหอยปู พูดดังก็ไม่ได้ขยับไปขยับมาแถวนี้แหละค่ะ โชคดีจริงๆที่เห็นนะคะ บรรยากาศแบบนี้หายากมากที่จะจับตัวนกได้ ยกมานะเขาจะมีเยอะค่ะ อย่างน้อยเป็นยี่สิบสามสิบตัว แต่ช่วงนี้สีเมฆจะเห็นทีละตัวสองตัวแบบนี้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าอาหารก็เก็บแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะไปไหนหรือเปล่า เนาะรอดูนะ รอดูว่าเขาจะบินไหม อยากให้เขาบินเนาะสวยค่ะ ได้งั้นสีเมฆขอเก็บจบคลิปนี้แค่นี้นะคะปูป่า สีเมฆก็ได้ประโยชน์จากการเก็บคลิปเขาแน่ๆเห็นไหมคะ ดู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 เขาเดิน เขาอาจจะเข้ามาใกล้ก็เก็บแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะไปไหนหรือเปล่า เนาะรอดูนะ รอดูว่าเขาจะบินไหม อยากให้เขาบินเนาะสวยดูดู เขาก็เดินไปเดินมาแถวนี้ละจ้ะ ดูเขานะ เขาไม่เห็นสีเมฆหรอก สีเมฆอยู่ที่บ้านสีเมฆอาหารจะน้อยลงละ